สวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มของตัวเลขหวยไทย ลาว และฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์หาผลลัพธ์กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ หวยลอตเตอรี่เป็นเลขสุ่มโดยสมบูรณ์ ไม่มีวิธีการคำนวณใดในโลกที่จะให้ผลลัพธ์ได้เที่ยงตรงแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และหรือใกล้เคียงที่สุด ดังนั้นแล้วผมจะไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้จากคลิปวิดีโอชุดนี้นะ วิดีโอชุดนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบเรื่องของระบบสถิติคณิตศาสตร์และใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์แนวโน้มและผลลัพธ์กันนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับชมด้วยครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด น่าจะเป็นคิวของหวยลาวก่อนนะครับผม ฝั่งซ้ายมือเป็นหวยลาวที่ออกไปแล้วในงวดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนก็คือวันนี้แหละนะ ส่วนฝั่งขวามือก็คือคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำเอาไว้ เป็นการวิเคราะห์แนวโน้มไว้ล่วงหน้าว่าหวยลาววันนี้จะออกอะไรนะครับ
สวัสดีวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอาละเราเห็น
พบกันอีกครั้งกับช่องโกลัค
วลีนี้บ่อยละ <laughs> ผมขยับไปที่ตารางสรุปผลท้ายคลิปเลยแล้วกันนะครับผม เรามาดูฝั่งซ้ายมือเลขรางวัลหวยลาวที่ออกในงวดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เลขที่ออกก็คือ แปดห้าหนึ่งหกเจ็ดเก้า และผมจะนำตัวเลขชุดนี้ที่มันออกแล้วเนี่ยมาเปรียบเทียบกับผลการวิเคราะห์ของเราด้วยชุดการคำนวณในแบบสีเขียวก่อนนะ คือผมกำลังกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่นะตอนนี้ <laughs> มาดูกันว่าว่าผมยิ้มอะไรอยู่ คุณเห็นอะไรไหมครับเนี่ยเลขสามตัวท้ายเนี่ย มาลำดับแรกก็หกเจ็ดเก้าเลยเห็นไหมเราวิเคราะห์เอาไว้ว่าหกเจ็ดเก้าแล้วมันก็ออกหกเจ็ดเก้าด้วยสามตัวตรงๆเลยเห็นไหม แล้วมันไม่ใช่แค่ชุดเดียวนะครับท่านผู้ชม เอาแค่สองตัวกันนะเจ็ดเก้านี่ทั้งแถวเลยสิบลำดับนี่ก็คือเจ็ดเก้าหมดเลยเราวิเคราะห์ว่าออกเจ็ดเก้าเห็นไหมแล้วสองตัวมันก็ออกเจ็ดเก้าแต่เท่านั้นยังไม่พอครับ เรามาดูที่เลขสามตัวเนี่ยลำดับที่น่าสนใจเห็นไหมลำดับที่หนึ่ง หกเจ็ดเก้า สอง หกเจ็ดเก้าเห็นไหมสาม หกเจ็ดเก้า สี่ หกเจ็ดเก้านะห้า เก้าเจ็ดเก้าเห็นไหมเนี่ยไอ้ที่หกเจ็ดเก้ากี่ลำดับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกในสิบลำดับอะทายถูกสามตัวท้ายตรงๆอะและไอ้ที่เหลือไม่ใช่ว่าไม่ขี้เหร่นะเนี่ยมันก็คือเจ็ดเก้าอ่ะคือเจ็ดเก้าหมดอ่ะเก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้าเนี่ยเห็นไหมสี่ชุดเนี่ยโอ้โหงวดนี้เนี่ยเด็ดเด็ดเลยนะสามตัวท้ายแบบตรงๆเลย <laughs> สำหรับชุดการคำนวณในสูตรสีเขียวเนี่ยเห็นไหมอ่าเป็นไงโอ้โหงวดนี้นี่สะใจจริงๆเลยนะเดี๋ยวผมขอตรวจละเอียดอีกทีนึงนะมันไม่ใช่อะไรเลยนะมันมีเลขอ่าในหลักหลักที่ห้าเนี่ยก็ถูกอย่างนี้นะห้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยห้าห้าห้าเนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหห้าสรุปแล้วเนี่ยถูกไป สี่ในหกตัวน่ะ บางชุดน่ะนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ห้า ห้าเนี่ย ห้าโอ้โหสี่ในหกตัว คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ย สะใจเลยงวดนี้นะครับ ก็นานๆเฉียว นานๆถูกนะ แล้วก็ผิดบ้าง หลายๆงวด <laughs> ต้องบอกว่าบ้างหลายๆงวดนะ ไม่ใช่ว่านานๆจะผิดตัวนานๆมันจะถูกนะ แต่มันก็คือถูกนะครับผม โอเค ผม โอ้พูดนานไปหน่อยไหมคลิปนี้ มันน่าภูมิใจนะ ถูกสามตัว ไป เรากระโดดข้ามไปทำการวิเคราะห์เปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้าต่อเนาะ แปดห้าหนึ่ง หกเจ็ดเก้า แปดห้าหนึ่งหกเจ็ดเก้า คุณจะเห็นว่าเนี่ย โอ้โห เลขเก้ากับทั้งแถบเลยเห็นไหม เนี่ย ถ้ามีเก้าเมื่อไรเนี่ย เนี่ย วิธีการคำนวณในสูตรสีฟ้าเนี่ย ถ้ามีเก้าเมื่อไรได้ลุ้น ได้ลุ้นประจำเลย เพราะว่าสถิติเลขเก้าอ่ะ ในหลักแรกอ่ะ หลักหน่วยเนี่ย ออกบ่อยที่สุดนะ ออกบ่อยที่สุด มาเป็นสิบ สิบปีเนี่ย เลขเก้าจะออกบ่อยที่สุดนะครับผม เนี่ย เห็นไหมเนี่ย อันนี้เก้า เก้า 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 เออ เห็นไหม ก็ถ้างวดนี้แค่เฉียวนะ ก็ ก็ผิดแค่หลัก หลัก หลักสิบเป็นหลักเดียวใช่ไหม โห แต่ว่า โอ้โห งวดนี้เนี่ย วิธีการคำนวณในสูตรสีฟ้าก็เฉียว แต่วิธีการคำนวณในสูตรสีเขียวเนี่ย ถูกตรงๆเน้นๆเลยสามตัวนะ เนี่ย หกเจ็ดเก้า เห็นไหม โอ้โห มันน่าภูมิใจนะ <laughs> เออ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้น วิเคราะห์แนวโน้มของหวยลาวในงวดถัดไปดีกว่า ต่อไปหวยลาวนี่จะไปออกวันที่หนึ่งธันวาเลยนะ ใช่ วันจันทร์ที่หนึ่งนะครับ ก็จะหยุดหวยลาวก็จะหยุดไปสองวันเสาร์อาทิตย์ หยุดให้หายใจก่อนนะ ให้ไปทำมาหากินก่อน <laughs> แล้วค่อยมาลุ้นกันใหม่ในวันที่หนึ่งธันวานะ เนี่ยหยุดให้หากินสองวันนะครับผม โอเค งวดต่อไปจะเป็นงวดวันที่หนึ่งธันวานะ สำหรับหวยลาว ผมกดรันโปรแกรม และกดเลือกเมนูที่สองเพื่อทำการวิเคราะห์แนวโน้มของหวยลาวในงวดถัดไปนะครับ ขอผมดูตัวเลขนิดนึงนะ โอเค เราไปที่ตารางสรุปผลนะ ตารางสรุปผล เรามาดูด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวหกหลักทั้งหมดสิบชุดนะครับ และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้าห้าหลักทั้งไอ้หกหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกัน ก็เลขลาวนี่เงียบง่ายๆนะ ออกมาหกชุดแล้วคุณจะเล่นกี่ตัวคุณก็เล่นไป <laughs> เลขท้ายสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวนะ ก็เช่นเคยนะครับ เปอร์เซ็นต์ความเป็นได้เป็นไปได้ในทางสถิติก็เริ่มตั้งแต่ลำดับข้างบนสุด ก็เรียงลงมาจนถึงลำดับท้ายสุดสิบอันดับตามนี้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับหวยลาวงวดนี้นะ ใครที่ซื้อตามมาตลอดครับผมก็คิดว่า น่าจะได้บ้างนะ <laughs> น่าจะเหลือใช่ไหม <laughs> น่าจะเหลือบ้างนะ ใช่ไหมครับโอ้สามตัวนะวันนี้เนี่ยโอ้สุดยอดเลยนะครับก็วันนี้ก็ดีใจด้วยที่ใครซื้อ ถ้าใครได้ซื้อเอาไว้นะก็ดีใจด้วย ก็ สำหรับใครที่ไม่ถูกก็เดี๋ยวไปลุ้นเอางวดหน้าแล้วกันนะ <laughs> งวดหน้ายังมีหวยลาวนี่มันออกวันเว้นวันนะ อาทิตย์หนึ่งออกสามวัน <laughs> อาทิตย์หนึ่งออกใช่อาทิตย์หนึ่งออกสามวันนะจันทร์พุธศุกร์ครับผมก็ไปลุ้นเอางวดหน้าก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ